ได้ยินข่าวว่ามีแม่น้อยบ่
ฮะ
ได้ยินข่าวว่ามีแม่น้อยบ่
บรรยากาศดีได้อมื้อนี่
เออ
แม่นบ่คือกันล่ะเฮาให้เดี๋ยวเข้าไปเลยอยู่ผู้เดียวนี่ ดูแลบ่ทั่วถึง
ธรรมดาแล้วเฮา หลังเก่าของซองดูฮีเนาะครับ
แม่นที่เจ้าเคยมาล่ะที่เอาเคยเอาเมียน้อยมานอนอยู่นี่น่ะแม่นบ่
เออ โตกับห้องหนึงบ่แม่นบ่
อันนั่นติล่ะ
สวัสดีครับลุงกำนันเราเอาบ้านอีกหลังหนึงอยู่ไสก่อนได้ยินข่าวว่าอยู่ทางร้อยเอ็ด
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าทางร้อยเอ็ดบ่หลังหนึง
เอาอะไรเอ็ดเด้ มึงออกจากบ้านกูไป ไป เนาะ
โอ้เดี๋ยว มึงให้กูนั่งถ่ายจนเฮียแตกนะตัวมึงสิเปิดได้ โอ้โหเสียงมึงคือแบงสั้น อ้าวสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียตั้มหำต่ง Channel มื้อนี้ผมสิบ่ได้มาอวดบ่ได้เฮ็ดคลิปอวดบ่ได้เฮ็ดคลิปรวยบ่ได้เฮ็ดคลิปโชว์นะครับผมบ่เคยมีผมก็อยากจะโชว์แหน่จักหน่อยอันเนี้ยเป็นรถที่ผมซื้อเงินสด ขอบคุณพี่น้อง FC ที่ให้การสนับสนุนขอบคุณ FC ที่ให้การติดตามถ้าบ่มี FC ก็บ่มีผมมื้อนี้
เอา
ฮะ
มานั่งโม่หยังอยู่นี่โอ
กำลังเปิดคลิป้
ยคนกระทาอยู่ท่องฝากไว้ก็เอาไปใส่เสยเอามานี่เอามานี่อีหยังมันนั่งโม่อีหยังอยู่นี่บอกว่าให้ถ่ายแป๊บนึงถ่ายแป๊บนึงอย่าเพิ่งขึ้นรถ
กำลังสิ อวดประสบความสำเร็จ
ประสบว่าจะเล่นหยังรถกูนี่รถกู
รถซองดูฮี
โอ้
ยืมทายแน่ก็บ่ได้
ย ไปไปลงไปพูดมารยาทดีว่าสันถอดเกิบขึ้นรถอีกโอ้ยมารยาทดีบ่เข้ากับหน้าตาเลยว่ะ
สิพากูไปใส่เนี่ย
โอ้ยเนาะเผลอแป๊บเดียวบ่ได้เลยจอดรถกับว่ารถเจ้าของนี่คันเอาเมียกูไว้น้ำนี่ไม่อวดว่าเมียเจ้าของอีกเด้นี่
อ้าวมื้อนี้ ฮะ
ท่องก็ฝากไว้
เดี๋ยวได้ยินข่าวว่ามีแม่น้อยบ่
ฮะ
ได้ยินข่าวว่ามีแม่น้อยบ่
บรรยากาศดีได้อมื้อนี่
เออ
แม่นบ่คือกันล่ะเฮาให้เดี๋ยวเข้าไปเลยอยู่ผู้เดียวนี่ ดูแลบ่ทั่วถึง
ธรรมดาแล้วเฮารักครอบครัว
บ่ดูแลบ่ทั่วถึง
เฮารักครอบครัว
บ่ได้รักครอบครัวดอกดูแลบ่ทั่วถึงอีหลี
ความเดี๋ยว
ไปเปลี่ยนคำบอก <laughs> อีหยังอีก
ความหักมันก็คือเกิบนั่นแหละ
เป็นหยัง
ถ้ายืมเขามาใส่ถึงสิใส่ดีปานใดสุดท้ายเราต้องคืนเขาไป
คมนะคมนะ
เอ้าสิพาไปใส่นี่
เอากันสิผ้าเห็นว่าอยากได้เฮือน
โอ้สิพามาเบิ่งเฮียน
บ่ช่วงนี้ผมช็อตก็เลยมันเห็นบ่ทั้งแล้วว่าสิขายตัวนะ
สิขายต่อ
ช็อตช่วงนี้
ไปพี่น้องซองดูฮี
เอาท่องเก็บไว้ก่อนทำ
ซองดูฮีสิขายเฮียน
แมน
เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งไอ้นี่สั่งเบิดจักบาทแล้ว
อันนี้ทั้งเบิดนี่มันประมาณเฮ็ดไปแล้ว3 ล้านกว่า
3 ล้าน
นะครับหินนี่บ่ธรรมดาเด้ครับหินนี่เอามาแต่หินประเทศเท่านี่สร้างบ่สามารถฉาบเฮือนหลังนี้ได้บ่สามารถที่พื้นอันนี้จากต่างประเทศเลย
อันนี้เอามาจากไส ประเทศใด
ใส่ห่อมาประเทศอีดิปุตุสอยู่แอฟริกาจะบ่ฮู้จักดอก
โอ้บ้านกำลังใหญ่อยู่คือได้สิได้ขายกิจการเอาเงินไปให้แม่น้อย
แม่นทุย
โอ้โห
ช่วงนี้ธุรกิจบ่ดีน้ำมันแพงครับ น้ำมันแพงก็เลย
โอ้
ก็ว่าสิขายนี่ล่ะ
เป็นไงพี่น้องสนใจกับผมสิมาเซ็งต่อนี่
ครับ
ในราคา2.5 ล้าน
ผมให้ไปล้านเดียวพ่อ
ล้านเดียวเนาะ
ล้านเดียวมี3ห้องนอนทั้งเบิด3-4ห้องนอน
อันนี้ห้องยังไง
อ่ะอันนี้ห้องครัวเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อย
ห้องครัวพี่น้อง
แมนมีห้องครัว
โอ้โห
นี่คือห้องครัว
แล้วห้องนอนแล้ววะเนี่ย
ห้องนอนอยู่นี่อันนี้ล่ะที่สิขายห้องครัวนี่ห้องนอน
ในราคา3 ล้าน
แมน 3 ล้านครับ
ความห้อง
คือเขาเป็นเฮ็ดบ้านเป็นระบบใหม่เขาเปิดทุกอย่างเปิดโล่งเบิดเพื่อให้ร่มเข่าประหยัดไฟ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้สิบ่มีไฟ
โอ้
มีแต่สายไฟ
จะว่านี่บัว
แมนนี่บัวอาบน้ำ
อาบน้ำ
นี่ฟักบัวอาบน้ำแมนเวลาเขาอาบน้ำก็ใส่มาเดินถึงเลย แมน
โอ้คือตัวละ
ก็นี่ละ มีสองสั้น
เอาไปเบิ่งสั้นสอง
สั้นทึ่งบ่ให้นอน
เป็นหยัง
เอาไว้กระโดดตายย่ำแบบว่าเขาถอดถอยกับชีวิต หลังนี้4 ล้านกว่าหาหยังอีก
ใส่สระว่ายน้ำมีบ่
สระว่ายน้ำมีอยู่มาสิพาไปเบิ่งสระว่ายน้ำ
เดี๋ยวไปเบิ่งสระว่ายน้ำระดับเฮียนหลังใหญ่ปานนี้ก็
เออ แมน
สระว่ายน้ำก็สิหรูหราอยู่ตัว
รู้สระว่ายน้ำ
เดี๋ยวเฮาสิได้ไปกู้ธนาคารหั่นนะ
แม่นบ่ สระว่ายน้ำก็
คันมันผ่านเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งก่อน
เอ๊หน้าตาคือเจ้านี่คือเฮียต่ำนี่สระว่ายน้ำบ่ต้องปูกระเบื้องได้บ่
แบบใด
เบิ่งจากผิวดำๆนี่โอ้ยคันมีเขานี่แม่นเลยว่ะ
งัว
ควาย <laughs> หยอกหยอกหยอก
<laughs> ด่ากู
นี่สระว่ายน้ำสำหรับเจ้า
ฮะ
สระว่ายน้ำ นี่ละ20 เมตรใช่
โอ้สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำแม่นมันต้องมองกับคนอย่างเจ้าอยู่แล้ว
เออว่ะหมอนี่คืออยู่มีหญ้าพร้อม
เออ นี่ละสระว่ายน้ำมีหญ้าให้กินพร้อม
ทุยมึงเลี้ยงควาย
บ่อนเลี้ยงหมาเออนะ นี่แหละกับประมาณนี้แหละอันนี้บ่ได้ขายเด้ที่ว่ามานี่บ่ได้ขาย
เอ้าคือว่าสิขาย
หลังสิขายมันนี่หลังนี่มานี่
อ๋อเดี๋ยวไปเบิ่งหลังที่สิขาย
นี่หลังนี่สิขายนี่ที่ว่าไว้คือหลังนี่
ได้หลังเนี่ยที่สิขาย
นี่นี่ นี่หลังนี่
โอ
แม่นนี่หลังนี่ละที่ว่าไว้คือหลังนี่
้ ได้ยิน สิขายหลังนี้
แม่นขายพร้อมเจ้าที่นำ
แม่นบ่ล่ะ
เออเจ้าที่ชุดเก่าเอาไปนำเด้อ
มื้อนั้นเราฝันพ่ออยู่เด้
แม่นบ่
มื้อที่มาถ่าย MV ฮะ
อุ้ยของแท้เด้อหลังนี่
เฮาไปนอนอยู่หั่นแบบร้อนอยู่เด้จักหน่อย
โอ้ยบ่ธรรมดาเด้อหลังนี่หลังนี่ของลุงมีประวัติความเหี้ยนอีหลีหลังนี่ถือเบิดหลังเลยถือทั้งคณะเลย
ถึงยัง
เมื่อนั้นเขางานศพอยู่เฮือนหลังนี่ หลังนี่ถือเบิดเลย
ถึงเลข
เขาเล่นไฮโลเขายงลางถือตำรวจจับไปเบิด
มึงก็ไปได้ก็มึงเสย
แก้วนะครับอันนี้ก็บ่ทันมีหยังแล้วเจ้าก็มามือข่อยบ่แล้ว
เอารถแห่ไปใส่ซ่องดูฮีรถแห่
โอ้จะให้บอกเลย
ไปใส่
ขาย
ขายอีกแล้ว
เออขายแล้ว
มีหยังที่ต้องบ่ขายเนี่ยนี่
กับมีแต่หำนี่แหละเห็ดไหมเห็ดไหมคันเก่ามันติดลมหลายก็เลยขาย
เดี๋ยวเบิ่งลูกน้องซ่องดูฮีบักใดวังหัน บักใด
มี
เดี๋ยวกูเบิ่งมือก่อน ใส่
บ่มี
นี่ เบิ่งมันเขียน
มันเขียนมาหยังอ่ะแมน
มึงเอาคักๆรถกู
หังคือพลี เออมันเขียนไว้หังคือพลี
เอาใส่ไอ้พ่อใหญ่กำนันเราไปใส่
อันนี้
ฮะ
พอซ่องดูฮี่บ่
พอซ่องดูฮีแล้ว
นี่แล้วอยู่นี่แล้ว
ต้องมาเจอว่าไอ้นี่สิเป็นบ้านหลังเก่าของซ่องดูฮีเนาะครับ
แมนที่เจ้าเคยมาล่ะที่เอาเคยเอาเมียหน่อยมานอนอยู่นี่น่ะแม่นบ่
โตกับห้องนึงพ่อแม่นบ่
อันนั้นติล่ะ
สวัสดีครับลุงกำนันโอ้ลำซ้ำเถอะวะบ่ได้พ้อกันมันตะโดน
อืม
ฮะ
มีแห้งอยู่
อยู่ดีไม่แห้ง
ขาแต่เรา
เอาอีกแล้วเราอีกแล้ว
ขาดแต่เราอีกแล้ว กินเราอย่างเดียว
เป็นไดเมียซุมื้อนี่
เมียซุมือ
จัดได้อยู่บ่
บ่
เป็นหยัง
มันบ่คืน
เอา
โอ้ย
ตายแล้ว
อย่าว่าตาย
ยังก่อคำคมคำคมบางใดก่อ
คำคมเจ้าคำคมเจ้าว่าอิหยังก่อ
คำคม คนตาดีสีคนตาบอดโอ้คนตาบอดสีคนตาดีสีเบิดปีเว้ยจะเถื่อ
แก้ว แก้วแนวนี่
เป็นได สิได้อยู่เฮียนหลังใหม่ภูมิใจบ่ดีใจบ่ที่ลูกชายสร้างไว้ให้
เดี๋ยว ภูมิใจอยู่ ภูมิใจอยู่
ซองดูฮีสร้างไว้ให้
ภูมิใจอยู่
ภูมิใจเพราะว่าเพิ่นบ่ได้กู้นำ
บ่ได้กูน้ำเด้บ่ได้อันนี้แล้วแต่ไผสิกูที่บ่ได้ใส่ซอยมันเนี่ย
เว้
แจ๋ว
สัวแต่เจ้าเนี่ย
โอ้ ยคือเก่า
ไปพายางไปบางบ้านนะยางได้เยอะบ่
เบิ่งยังไงเราเนี่ยบ่เห็น
เต็มบ่เห็น
เออ
บ่ได้หรอก
เอาบัดนั้นคือค่ำได้
มันก็บ่เต็มคือกบเนาะ
เมื่อคืนแต่ที่จริงเพิ่นอันไปเพิ่นฮู้ว่าเฮียตั้มมาเมื่อคืนเพิ่นเลยไปไต่กบถ่า
แต่ก็ไปฝากอีกว่าสิมายาม
เออไต่กบวูดได้ถุงปุ๋ยบักใหญ่เลย
เจ้าไปลากของเขาบ่
ข่อยก็เลย บ่ข่อยก็เลยมาเทออกยามเช้านึกว่ากบเขียนขากเกือบเต่าตายแล้วเกือบตายแล้วได้เขียนขากมา
โอ
โอ้นึก้ว่ากบเนาะเห็นอันใดโดดแล้วก็คุบเอาเบิดเลย
ยเนาะ เจ้าขึ้นยางไปไต่ได้เอา
มันคือมาเห็นหงอยู่
โอ้กลางคืนเห็นหุง
กลางคืนเห็น
เราเอาบ้านอีกหลังนึงอยู่ไสก่อนได้ยินข่าวว่าอยู่ทางร้อยเอ็ด
ฮะ
ได้ยินข่าวว่าทางร้อยเอ็ดบ่หลังนึงฮะ
เอาอะไรเอ็ดเลย มึงออกจากบ้านกูไป ไป เนาะเป้ยว่ากันธรรมดาแล้วช่วงนี้ชีวิตมันช็อตได้ช่วงนี้เดี๋ยวเขาว่าป้าเมียบ่ป้าเมียหน่อยบ่ฮะ
คิดได้ล่ะซองเฮาคิดได้คล้ายๆว่าแบบ
เป็นหยัง คือคิดได้ให้สัมผัสดูเป็นหยังเขาคือคิดได้
เฮาบ่อยากมีเล็กมีน้อย
บ่ทุย มัน
เขาหนี
เขาหนีไงบ่มีเงินเลี้ยงเขาไง เขาก็เลยหนีทำทาดีบ่อยากมีเล็กมีน้อยผู้ชายมันโลภเบิดล่ะอโรคยาปรมาลาเพยการที่เมียเป็นกระเทยเป็นลาภสูงสุดเขาว่าน้าแก้ว ก็เลยเขาก็เลยหนีไป
หนี
เห็นบ่
ก็ปล่อยเข้าไป
บ่
โอ้ฮ้อนว่าซ่องฮ้อน
หอนหรือสิให้ ฮะ สรุปแล้วก็เหลืออยู่ผู้เดียวบ่
ผู้เดียวเรียนน้องรักผู้เดียวล่ะ
เหลือน้องรักผู้เดียวน้องรักกับ สู่กับเฮามาตั้งแต่
สู่ตั้งแต่บ่มีหยัง
คันเฮาอยากมีเพิ่มเฮาต้องดูแลเขาได้ แม่นบ่แต่ก็บ่สนับสนุนดอกบ่อยากสอนผู้ใดดอกแต่ชีวิตเจ้าของยังบ่เป็นตาสิแตกอยู่ นั่นล่ะเนาะ
เอาพี่น้องมื้อนี้ก็พามาเยี่ยมบ้านซ่องดูฮีซ้ำนี่ล่ะบ่มีหยังเฮ็ด
ครับ แม่นเดี๋ยวให้มันแล้วก่อนเดี๋ยวให้มันแล้วจังมาเบิ่งใหม่ครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ติดตามช่องเฮียตั้ม
ครับผม
ช่องนี้ถือว่ามาแรงครับพี่น้อง
บ่แห้งจังได๋ ยกขึ้นรถ
ยกคือรถมาแห้งโพดนะครับอ่ะลำลาพี่น้องไปก่อน
ครับผมซ้ำนี่พอไว้ซ้ำนี่เนาะครับการกระทำใดวาจาใดบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำเด้อครับ
ครับผม ครับ โปรดระมัดระวังกันเอาเองครับผมสวัสดีครับ
ไป เมียหน่อยฮะ
ฮะ
ไปหาเมียหน่อย
โคตรแมงเอ้ย